อันนี้หมื่นกว่าปี
มี
คนพบ
หมื่นกว่าปีเลยครับ
คนพบคนหัวเล็กที่สุดกล้องกล้องไหนกล้องไหน
อ่า กล้องกล้องนี่
ซียูมาเลย
อันนี้แค่สี่พันปี อายแทนนะเนี่ย
ขอคารวะครับผม
บอกตรงว่าอายแทนจริง
คนคนหัวเล็กไอ้นี่ค้นพบมาหมื่นกว่าปี
ขอบคุณมากครับทีนะครับต่อไปใครไม่ได้ออกมาแม็ก
น้องแม็ก อ่า
แม็ก หล่อมากคนหนึ่งเลย เอาเดี๋ยวให้แม็กแม็กร้องเพลงโชว์สักเพลงดีกว่าตะกี้ใครยังไม่ได้ร้องเพลงอิดอิดอ่ามาร้องเพลงคู่กับแม็กให้ฟังสักเพลงนะครับ
ชื่อเพลงมีความเสี่ยงนะเนี่ย ร้องไปต้องหาบริการได้ป่ะ
อิด เรารักนายว่ะ
เพลงอะไรดีสองคนนี้เพลงอะไรดีครับ
วันนี้เราสองคนขอร้องเพลงที่ชื่อว่า ยุงบำรุงครับ อยู่บำรุง
เพลงของพี่ว่านนะครับพี่ว่านว่านจีเหลียงดาราจีนนะครับ
อ่ะอยู่บำรุงครับเชิญครับ
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายถ้าเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเปรียวว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาถ้าอยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มได้รับฟันให้เธอได้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันขอชิดเพื่อรุงเพื่อรังได้ไหมรังเกียจใช่ไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
แม่ ออกมาเต้นกันพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้ต้องขอฟังเสียงร้องกันบ้างละค่ะ เริ่มจากอีกแท็บบี้ในเพลงสักวันหนึ่ง
รู้ไหมแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ สักวันหนึ่ง
นุกนิกและกุญแจซอนในเพลงช้าไปไหมเธอ
ได้แค่นั้น แค่เพียงเคียงกันแค่กอดแค่นั้น ไม่เคยคิดไกลมันอย่างตัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอก มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ
ต่อกันด้วยซานิค่ะกับเพลงไม่รักดี
ได้โปรดเดินไปเถอะฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจและคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
และสุดท้ายทีและออฟในเพลงอกหักไม่ว่า
อกหักไม่ว่าฉันไม่ได้รักกัน เห็นคนอย่างเธอแม่แม่ได้เป็นเจ้าของ อกหักจริงได้ยังด ก็ไม่กี่ช้าจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ
นี่ก็คือ เอ เอฟ หก ทั้ง สิบสอง คนนะฮะ
ครับ
เออเราดูมาอย่างสนุกสนาน ผมเชื่อแน่ว่าคณะกรรมการทุกท่านก็คงจะมีความคิดเห็นเหมือนๆกันหมดนะฮะ
ฮะ
คงไม่ต้องวิจารณ์อะไรมาก
ไม่จะไม่ใช่อะไรกันแล้ว
เอารวมๆเลยดีกว่านะครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับน้องๆทั้ง
เอารวมๆดีกว่าครับ
สิบสอง คนนี้ที่เพิ่งจะก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวในฐานะนักแสดงนักร้องมืออาชีพอย่างเต็มภาคภูมิครับ
ครับ อืม
เริ่มต้นครับที่อาจารย์เจนเชิญ
ฮะก็อยากให้น้องๆรักษาคุณภาพนะครับ แล้วรักษาสุขภาพทั้งกายใจแล้วก็เสียง เพื่อเราจะได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงได้นานแสนนาน เพื่อจะสร้างความสุขกันกับคนดูของพวกเราตลอดไปครับ
ครับ
อืม
อ้วนครับ เจอครับ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอแสดงความภูมิใจด้วยในความสามารถของตัวเราเองเลย และยินดีต้อนรับสู่ในวงการบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
คุณครับ
ขอฝากบอก น้องๆและหลานทุกคนแล้วกันครับ วงการบันเทิงเขาเรียกวงการมายา เข้าง่าย แต่อยู่ยากนะลูกนะ
อืม
ครับผมแค่นี้ครับ
แค่นี้ครับชัดเจนฮะและนั่นก็คือความรู้สึกของคณะกรรมการทั้งหมดนะฮะซึ่งพวกเราก็คงจะเห็นด้วย
ครับ
ท้ายสุดนี้ เอ เอฟ หก มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชม ทุกคนทั้งประเทศตรงนี้ครับซานิเชิญครับ
ค่ะก็ฝากคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของพวกเรานะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ เปิด สอง รอบด้วยกันนะคะ รอบบ่าย สอง และรอบ หนึ่ง ทุ่มนะคะ จองบัตรได้แล้วนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีดบุ๊กกิ้ง ดอท คอม ค่ะ
อืม
อืม
แล้วอัลบั้มมีไหมฮะ
และนอกจากนี้นะครับก็ขอฝากอัลบั้มรวมของพวกเราด้วยนะครับ ชื่ออัลบั้มว่า Debutants เอ เอฟ หก The Album จะวางแผนประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน ถ้าไงติดตามชมกันแล้วกันนะครับ
อืมปลายเดือนพฤศจิกายนฮะอีกไม่นานแป๊บๆเท่านั้นเอง
อ่าละครับแฟนครับ อืม
วันนี้ไหนๆอุตส่าห์เดินทางมาเยี่ยมดันดาราซึ่งเชื่อแน่ว่าทุกคนนั้นได้รับรางวัลในชีวิต ระดับสูงสุดที่ตัวเองใฝ่ฝันมามาแล้วนะฮะวันนี้เราขอมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆอีกหนึ่งรางวัลให้กับทุกคนนั่นก็คือรางวัลดันดาราอวอร์ดให้กับทั้งสิบสองคนครับ
ครับ ครับ อวอร์ดครับ ครับอ่าเดี๋ยวให้
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เป็นตัวแทนรับมอบหน่อยอ่า
ครับอาจารย์นี้รับแทนไปก่อนครับเราจะส่งตามไปทั้งสิบสองท่านเลย
สิบสองท่านได้ทุกคนนะครับเอาใช้แตะแตะเอาเหมือนกดน้ำกดน้ำกดน้ำ
ยินดีครับขอให้โชคดีครับเอาแตะแตะเอาหน่อยครับ
อ่า
และนี่ก็คือดันดาราเอโบครับขอบคุณอาจารย์เจนด้วยพี่น้องขอบคุณครับ
อ่า